โปรแกรมจิต เตรียมความพร้อมรับความมั่งคั่ง ทำอย่างน้อย 90 วัน ให้คุณกลายเป็นคนที่มีสมองเงินล้าน ฉันคือมนุษย์เงินล้าน ฉันเป็นมนุษย์พันล้าน ซึ่งมีความสุข ฉันมีความสุขกับเงินของฉัน ฉันมีความสุขกับเงินที่เข้ามา ฉันร่ำรวย ฉันร่ำรวย ฉันมั่งคั่ง ฉันเป็นผู้ให้ที่ดี และเป็นคนรักเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน เงินมหาศาลดึงดูดเข้ามาหาฉัน ง่ายๆ สบายๆ ฉันมีความสุขกับการมีเงิน ฉันมีเงินพันล้านเป็นสิ่งหาง่าย ฉันมีเงินก้อนใหญ่ ฉันหาได้ง่ายๆ ทุกวัน สบายๆ ฉันมีโชคลาภทางการเงิน เงินอยู่กับฉันเสมอ ฉันมั่งคั่งมากขึ้น ทุกวัน ฉันมีเงินมหาศาล ฉันมีความรับผิดชอบทางการเงิน ฉันชอบเงิน เงินก็ไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ไหลมาหาฉันง่ายๆ สบายๆ ง่ายๆ สบายๆ ฉันใช้ชีวิตอยู่ในความมั่งคั่ง และความเหลือเฟือ ฉันเป็นมหาเศรษฐีที่มีความสุข ฉันเป็นมหาเศรษฐีที่มีสุขภาพแข็งแรง ฉันเป็นมหาเศรษฐีที่มีความสัมพันธ์ที่ดี ฉันมีโอกาสดีๆมากมาย ฉันเกิดมาเพื่อมีเงินพันล้าน ฉันมีสมองพันล้าน ฉันให้คุณค่ากับตัวเอง และให้คุณค่ากับผู้อื่น ฉันมีสติปัญญาอย่างเศรษฐีพันล้าน ฉันมีสมองอัจฉริยะ ฉันบริหารเงินอย่างอัจฉริยะ ฉันเก็บเงินอย่างอัจฉริยะ ฉันใช้เงินอย่างอัจฉริยะ ฉันมีมันสมองอัจฉริยะ ฉันดึงดูดเงินง่ายๆ สบายๆ ฉันคือเศรษฐีพันล้าน ฉันคือเศรษฐีพันล้าน ฉันมีสมองเศรษฐีพันล้าน ฉันมีเซลล์ของเศรษฐีพันล้าน ฉันมีสมองเศรษฐีพันล้าน ฉันมีเซลล์ของเศรษฐีพันล้าน เงินเข้ามาหาฉันง่ายๆ เงินเข้ามาหาฉันง่ายดาย ทั้งยามเช้าและยามเย็น ยามตื่นก็เข้ามา ยามนอนก็เข้ามา เข้ามาหาฉันง่ายๆ ฉันคือเจ้านายของเงิน ฉันคือเทพีแห่งเงิน เงินซื่อสัตย์กับฉัน และพาเพื่อนของเงินมามากมาย มาหาฉัน ดึงดูดเงินเข้ามาหาฉัน ทั่วทุกทิศทุกทาง เงินเข้ามาหาฉัน ฉันดึงดูดเงินจากทั่วทุกมุมโลก สร้างเนรมิตง่ายๆ สบายๆ ฉันมีโชคชะตาขาขึ้น ฉันคือคนที่โชคดีด้านการเงิน ฉันมีสมองพันล้าน ฉันมีสมองพันล้าน ฉันมีสมองที่มีพลัง ฉันดึงดูดความร่ำรวย ฉันร่ำรวย ฉันโชคดีด้านการเงิน ฉันโชคดีด้านการเงิน ฉันคืออภิมหาเศรษฐีพันล้าน ฉันมีเงินพันล้าน ฉันมีสมองพันล้าน ฉันมีสมองพันล้าน ยิ่งฉันช่วยเหลือคนมากเท่าไหร่ ฉันก็ได้เงินพันล้านมากขึ้นทุกที ฉันค้าขายดีไปหมด ทุกๆอย่างที่ฉันทำการค้าขาย ลูกค้านำเงินมาให้ฉัน สบายสบาย ลูกค้านำเงินมาให้ฉัน สบายสบาย ฉันรู้สึกดีกับเงินพันล้าน ฉันรู้สึกดีกับเงินพันล้าน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินพันล้าน ขอบคุณจักรวาลที่ส่งเงินพันล้านมาให้ฉัน แล้วฉันเป็นพลังแม่เหล็กดึงดูดเงินพันล้านเข้ามาหาฉัน ง่ายๆ สบายๆ ฉันมีชีวิตที่มั่นคง ร่ำรวย ขอบคุณเงินพันล้านเข้ามาหาฉันง่ายดาย ฉันมีชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวย ทุกทิศทุกทาง ฉันโชคดีทางด้านการเงิน ฉันเป็นเศรษฐีพันล้าน ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินพันล้าน ฉันมีเงินพันล้าน ฉันร่ำรวยมากขึ้น มากขึ้นทุกวัน ฉันขอบคุณสำหรับเงินพันล้าน แล้วเงินพันล้านเข้ามาหาฉันแต่เช้า ฉันขอบคุณเงินพันล้าน ฉันอยู่ในคลื่นพลังงานบวก ฉันอยู่ในคลื่นพลังงานคนพันล้าน ฉันอยู่เหนือพลังงานทั้งปวง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันคือเทพเจ้าแห่งเงินตรา โลกภายในของฉันเข้มแข็งและสร้างโลกภายนอกของฉันให้มั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ ฉันดึงดูดเงินทองง่ายดาย ฉันดึงดูดความร่ำรวย ฉันมีสมองพันล้าน ฉันมีศักยภาพระดับพันล้าน ฉันเห็นช่องทางและโอกาสทำเงินพันล้าน ฉันเลือกทั้งการเงิน การงานและความรักที่ดี สุขภาพที่ดี และการมีเงินพันล้าน เงินพันล้านทำงานหนักเพื่อฉัน และหาเพื่อนพันล้านเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ฉันชื่นชมและยินดีกับคนรวย ฉันจึงเป็นคนรวยเงินพันล้าน เงินพันล้านเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทาง ฉันเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันเต็มใจรับเงินพันล้าน เงินพันล้านเพิ่มขึ้นทุกวัน ฉันกำหนดชะตาชีวิตตัวเองทุกวัน ฉันขอบคุณเงินพันล้านที่เลือกอยู่กับฉัน ฉันขอบคุณเงินพันล้านทำให้ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดี ฉันคิดถึงแต่เงินพันล้าน ฉันทำในสิ่งที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้เงินพันล้าน ฉันมีความสุขกับเงินพันล้าน ฉันมีธุรกิจพันล้าน ฉันทำเงินพันล้านง่ายๆ ง่ายมาก ฉันมีศักยภาพ พลังบวก และความรักพันล้าน ฉันคู่ควรกับเงินพันล้าน ฉันรักชีวิตของฉัน ฉันรักชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ ฉันรักความร่ำรวย ฉันรักความหรูหรา ฉันรักความอุดมสมบูรณ์ ฉันรักเงินมากมาย ฉันรักเงินของฉัน เงินของฉันก็รักฉัน ฉันมีสมองพันล้าน ฉันเชื่อมั่นในเงินพันล้าน ฉันลงมือทำแบบคนพันล้าน ฉันมองเห็นโอกาสทำเงินพันล้าน ง่ายๆ สบายๆ ทุกทิศทุกทาง ทุกวัน ฉันหาเงินสบายๆ ทุกวันฉันมีสมองพันล้าน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมั่งคั่งเพิ่มพูนขึ้นทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณความมั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณ ขอบคุณ